สวัสดีครับผมบอล Inside Interior EP นี้ผมพามาอยู่ที่บ้าน SCG Heim บ้านหลังนี้ผมเคยพามาชมตั้งแต่ตอน 50% ที่ผมเอา Built-in มาติดตั้งแล้วนะครับ ตอนนั้นงาน Built-in เนี่ยจะเป็นไม้ HMR สีเขียวๆทั้งหลังเลยนะครับ ก็ใครยังไม่ได้ดูก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description นะครับ ส่วนใครพร้อมแล้วตามผมไปชมบ้าน SCG Heim ที่ 100% ใน EP นี้กันนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงตามมาครับ ผมพามาอยู่ในบ้าน SCG Heim นะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยผมเข้ามาคุยกับลูกค้าตั้งแต่ตอนเริ่มสร้างเลยนะครับ หลักการของ SCG Heim ก็คือเป็นบ้าน modular นะครับ ก็คือเอาแต่ละบล็อกเนี่ยมาประกอบกัน ก็คือขึ้นจากโรงงานแล้วก็มาประกอบที่หน้างานนะครับ ผมเข้ามาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ตั้งแต่พื้นจนถึงผนังเนี่ยยังเป็น smart board อยู่เลยนะครับ เป็นบ้าน 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอยประมาณ 350 ตารางเมตร ลูกค้าให้ผมออกแบบทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้นห้องน้ำ pantry แล้วก็ห้องในส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับที่ผมไม่ได้ออกแบบสไตล์ที่ผมคุยกับลูกค้าจะเป็นสไตล์ Modern Classic โทนสีขาวเทาดำ มีตัดด้วยงานไม้ที่เห็นอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ ผมพามาดูจุดแรกเลยนะครับ ก็คือในส่วนของพื้นตัวนี้นะครับ ทาง SCG Heim เขาได้ออกแบบมาก็คือมันเป็นพื้นยก step ตัวนี้จะเป็นพื้นที่แบบต่อเนื่องมาจากประตูทางเข้านะครับ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยเขาทำเป็นยก step ก็เพื่อตรงนี้เป็นที่กักกันฝุ่นนะครับ ก็คือตรงนี้เมื่อเราใส่รองเท้าเข้ามา เราถอดรองเท้าปุ๊บฝุ่นต่างๆที่ติดตามเศษรองเท้าเนี่ยก็จะไม่สามารถขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ เราเอารองเท้าขึ้นมาแล้วก็เก็บใส่ตู้รองเท้าที่ผมออกแบบตรงนี้นะครับ พื้นตรงนี้เนี่ยผมได้ออกแบบมาเป็นคล้ายๆหมากรุกนะครับ ก็คือเป็นขาวตัดด้วยดำขอบต่างๆเนี่ยผมก็เว้นไว้ประมาณ 10 เซนนะครับ ใช้จากร้าน Thai Stone Shop นะครับตัวนี้นะครับสีขาวก็จะเป็นหินสังเคราะห์ชื่อ Ariston White นะครับ ส่วนสีดำเนี่ยก็จะเป็น Nero Marquina ก็เป็นหินสังเคราะห์เช่นเดียวกันนะครับ งานออกแบบที่ผมออกแบบเป็นหมากรุกเนี่ยก็เพื่อเพิ่มให้ห้องตรงนี้มันดูมีความหรูหราแล้วก็แตกต่างจากโซนอื่นนะครับ ส่วนไม้ตรงนี้เนี่ยลูกค้าเลือกใช้เป็นไม้จริงทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่พื้นชั้น 1 จนถึงพื้นชั้น 2 เป็นพื้นไม้จริง ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นไม้มะค่า สีมันจะออกอมแดงๆเหลืองๆนิดหน่อยนะครับ ส่วนชั้นบนเนี่ยจะเป็นไม้สักนะครับก็จะเป็นอีกโทนสีหนึ่งนะครับ พื้นตรงนี้ก็จากร้านสหการช่างประดิษฐ์ไม้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเขาปูเสร็จเขาก็จะเคลือบให้เราอีกทีนะครับ ตรงนี้การเคลือบเนี่ยก็จะเป็นเคลือบด้าน ด้าน 70 เงา 30 ก็จะได้ผิวที่ texture ประมาณนี้เลยนะครับ ผมพามาชมโทนสีรวมรอบห้องนะครับของห้องรับแขกห้องกินข้าวแล้วก็โซนชั้น 2 ตรงนี้นะครับผมใช้ TOA 8324 ชื่อว่า Silver Stream นะครับ ผมว่าเป็นเฉดสีเทาที่ดูอบอุ่นแล้วก็ดูสบายตามากเลยนะครับ เมื่อเราขึ้นมาจากตรงโซนทางเข้านะครับ ก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้า ในนี้เนี่ยผมทำเป็นตู้เก็บรองเท้า แล้วก็หน้าบานเนี่ยผมจะใส่คิ้วไปด้วยนะครับ ตรงนี้ขอบผมเว้นประมาณ 5 เซนนะครับ งาน Design ประมาณนี้ ก็ให้มันเข้ากับสไตล์ Modern Classic ที่โจทย์ที่คุยกับลูกค้านะครับ เปิดเข้ามาก็จะเป็นตู้รองเท้านะครับ ก็เก็บรองเท้าได้หลายคู่เลยนะครับ ชั้นบนก็จะเป็นบานกดกระเด้งก็สามารถเก็บของตรงนี้ได้ ผมยังทำตรงนี้เป็นโค้งๆนะครับ เอาไว้นั่ง เวลานั่งถอดรองเท้าหรือนั่งเปลี่ยนรองเท้าตรงนี้ได้เลย ด้านหลังเนี่ยผมติดเป็นกระจกเงานะครับ ก็คือเพื่อเวลาเราส่องเนี่ยส่องก่อนออกไปข้างนอกนะครับ ก็จะส่องตรงนี้ได้เลย จะเห็นได้ว่ากระจกเงาที่ผมใช้เนี่ยผมยังมีเจียปีตรงนี้ 1 นิ้วด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มให้ห้องตรงนี้มันดูหรูขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมมีซ่อนไฟ เวลาเราส่องเนี่ยก็จะเห็นไฟส่องตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมโซนโซฟาตรงนี้ต่อนะครับ ผมพามาชมโซนโซฟาตรงนี้นะครับ โซฟาตรงนี้เนี่ยงาน Design ก็จะเป็นคิ้วนะครับ ก็คือตามสไตล์ที่ผมออกแบบเนาะ ตรงนี้ก็งานออกแบบเนี่ยผมจะแบ่งเป็นซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางที่ใหญ่หน่อยนะครับ ตรงกลางเนี่ยผมจะได้รับบีฟกับลูกค้ามาว่าลูกค้าเลือกโซฟาตัวนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ไซส์มันประมาณ2เมตร30 พอได้ไซส์ประมาณ2เมตร30เนี่ยข้างหลังผมก็ Design ออกมานะครับ ให้ตรงกลางที่เป็นคิ้วเนี่ยมันกว้างที่สุดก็คือรองรับกับโซฟาที่อยู่ตรงกลาง ส่วนซ้ายขวาผมก็จะทำให้มันเล็กลงนะครับ แล้วก็มีติดโคมไฟ จะเห็นว่าสีด้านหลังตรงโซฟานะครับ ผมจะใช้สีที่เข้มกว่าสีรอบห้องหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ผมใช้ TOA 8298 ชื่อว่า Silver Queen นะครับ ก็คืออยากให้หลังโซฟาเนี่ยมันมีความเป็นจุดเด่นที่แบบโดดเด้งออกมาจากผนังรอบห้องนะครับ ผนังหลังโซฟาตัวนี้จะรวมไปถึงตรงด้านบนของทีวีตรงนี้ด้วยนะครับ ในห้องรับแขกก็คือจะเป็นโทนสีเดียวกันนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยผมใช้โคมไฟจากร้าน Y Factory นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบทรงแนวยาวเนาะ ก็มันเข้ากับตัวคิ้วที่เป็นทรงสูงประมาณนี้เลยนะครับ โซฟาตัวนี้ลูกค้าเลือกจาก Lifestyle Furniture นะครับ จาก Natuzzi Edition นะครับ ตรงนี้เป็นโซฟาไฟฟ้า สามารถปรับได้ 3 step ด้วยกัน step แรกนะครับ ก็ปรับจากข้างๆได้เลยนะครับ ก็คือมันจะปรับที่ขาตรงนี้นะครับ สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันก็สามารถปรับข้างหลังตรงนี้ ดันหลังตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันสามารถปรับตรงคอด้านบนนะครับ เวลาเรานั่งดูทีวีเนี่ยก็สามารถปรับให้มันกลมกลืนและลงตัวกันได้นะครับโต๊ะกลางตัวนี้จากร้านกาโมลิสก็จะเป็นแบบทรงกลมนะครับ top ก็จะเป็นหินอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้มันเข้ากับภาพรวมของห้องนะครับ ผมพามาชมโซนนี้นะครับ เป็นตู้ข้างบันไดของเดิมก็จะเป็นโล่งๆเลยนะครับ ผมออกแบบให้มีความโค้งมนนะครับ สีก็จะเป็นโทนสีเดียวกับโทนสีรอบห้องนะครับ ที่เป็นโทนสีเทาอ่อน จะเห็นว่ามือจับต่างๆเนี่ยผมก็ใช้ของร้าน Kick Hardware นะครับ ผมใช้ ทั้งงานเลยนะครับของบ้านหลังนี้ ตรงนี้จะเป็นหินอ่อนนะครับ white vulcanite นะครับงานออกแบบก็คือจะเป็นมีความโค้งนะครับที่รับกับตู้ทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วก็จะมีซ่อนไฟด้วยนะครับ ข้างล่างก็จะมีลิ้นชักเก็บของข้างบนก็เป็นหน้าบานเก็บของนะครับ ส่วนตู้นี้ก็จะเป็นตู้ไฟที่ควบคุมทั้งบ้านเลยนะครับ ผมก็ได้ออกแบบมาเป็นเหมือนบานตู้เก็บของแต่จริงๆแล้วจะเป็นตู้ไฟที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ผมจะพามาชมโซนทีวีตรงนี้นะครับ ผมพามาชมโซนทีวีตรงห้องรับแขกตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเหมือนไฮไลท์ของห้องรับแขกตรงนี้เลยนะครับ ผมจะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือตู้บนนะครับ ผมใช้ TOA 8298 นะครับ โทนเดียวกับหลังโซฟาตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันเป็นโทนที่แบบเป็นเทาเข้มขึ้นมาจากรอบห้องที่เป็นโทนสีเทาอ่อนนะครับ ตรงนี้งาน Design ผมก็จะทำเป็นตู้เก็บของนะครับ มีซ่อนไฟที่สามารถส่องลงหินอ่อนข้างล่างนะครับ ตรงกลางนะครับผมก็ได้ทำเป็นช่องฉลุประมาณนี้เลยนะครับ เป็นบานที่สามารถเปิดขึ้นได้นะครับ เอาไว้ service แอร์ด้านหลังตรงนี้เนี่ยผมทำช่องฉลุเพื่อให้แอร์มันสามารถระบายออกมาได้นะครับ ให้มันมีความเย็นรอบห้องรับแขก แล้วก็ด้านหลังเนี่ยถือเป็นไฮไลท์ของจุดทีวีตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นงานหินอ่อนนะครับ white vulcanite แล้วก็จะเลือกลายเนี่ยให้มันเฉียงในทางเดียวกันนะครับ ผมว่าลายค่อนข้างสวยเลย จะแบ่งเป็น 3 ท่อนด้วยกันนะครับ ก็คือซ้ายกลางขวานะครับ แล้วก็จะดูลายที่มันใกล้เคียงกันก็คือเฉียงไปทางนี้ งานเข้ามุมเนี่ยผมก็จะเข้ามุมเป็น 45 องศาแบบนี้ด้วยนะครับ ต่อเข้ามุมให้เป็นเหมือนชิ้นเดียวกันทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ผมว่าการเก็บงานเขาสวยมากเลยนะครับ อันนี้จากร้านไทยสโตนช็อปนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยผมอยากให้เพิ่มความหรูให้กับ ส่วนของทีวีตรงนี้นะครับ ผมเลยใช้ตัวนี้นะครับ Formica D2042 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นผิว brushed gold tone นะครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็นผิวแบบเหมือน hairline นะครับ ผมว่ามันเป็นสีทองที่แบบดูเรียบดูหรูนะครับ ช่วยเพิ่มความหรูให้กับโซนทีวีตรงนี้นะครับ ข้างล่างผมทำเป็นลิ้นชักทั้งหมดเลยนะครับ มีซ่อนไฟข้างล่างอีกทีเพื่อเพิ่มมิติด้วยนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นงานเข้าโค้งนะครับ เพื่อเวลาเราเดินมาเนี่ยมันจะได้ไม่ชนหรือไม่เตะ ผมจะใช้ top นะครับตัวเดียวกันกับผนังตัวนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นหินอ่อน white vulcanite ตัวเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้ผมยังเพิ่มลูกเล่นเป็นระแนงไม้ข้างหลังตรงนี้ด้วยนะครับ ผมเห็นว่ามันเป็นโทนแบบสีเทาสีขาวแล้ว ผมก็เลยอยากเบรกด้วยงานไม้นะครับ เพื่อให้งานมันดูแบบไม่จืดหรือไม่ดูน่าเบื่อจนเกินไปนะครับ ผมใช้เป็น Formica นะครับ 0874 NT ชื่อรุ่นว่า Hazelnut Cherry นะครับ สีมันจะออกแบบอมเหลืองอมแดงประมาณนี้นะครับ ผมว่ามันดูเข้ากับงานพื้นตรงนี้มากเลยนะครับ ผมได้ดึงเอา Formica ที่เป็น Hazelnut Cherry ตัวนี้นะครับมาไว้ตรงทางเข้าตรงนี้ด้วย แผงทางเข้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นตั้งแต่พื้นจนถึงแบบ double space ข้างบนเลยนะครับเพื่อให้มันเป็นจุดนำสายตาแล้วก็ให้มันเป็นตัวเบรกโทนสีเทาอ่อนรอบห้องตรงนี้นะครับงาน Design ผมก็จะมี detail นะครับก็จะเป็นเหมือนแบบระแนงตัวนี้นะครับที่แบบสลับกันสลับกันนะครับจนถึงฝ้าแบบนี้เลยนะครับก็ทำให้ผนังตรงนี้มันดูไม่น่าเบื่อนะครับแล้วก็ดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของโซนโถงตัวนี้เลยก็คือโคมไฟด้านบนนะครับโคมไฟตัวนี้ของ Lordes เป็นแบรนด์จากอิตาลีนำเข้าจาก Lamplitude Reserve แบรนด์ Lordes เนี่ยเป็นงาน handmade ที่ใช้เทคนิคการเป่าแก้วนะครับตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Random Solo สามารถเลือกสีเลือกขนาดได้นะครับตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่ 12 18 23 28 เซนนะครับโคมที่เป็นโคมใสแบบคริสตัลเลยนะครับโคมขุ่นโคม smoke bronze rose gold นะครับก็สามารถให้ทาง Lamplitude เนี่ยเขา custom ได้นะครับว่าวาง proportion แบบไหนสูงต่ำแบบไหนแล้วลงตัวนะครับตรงนี้เราสามารถมองจากด้านล่างก็ดูสวยนะครับแล้วก็มองจากชั้น 2 ที่เป็นแนวตรงเนี่ยก็ดูสวยอีกเช่นเดียวกันนะครับราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 150,000 ถึง 160,000 โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องกินข้าวกันต่อนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยผมจะพามาดูประตูตรงนี้นะครับประตูตรงนี้เนี่ยของเดิมที่ทาง SCG วางแปลนมาเนี่ยจะเป็นแบบโซนโล่งๆเลยนะครับแต่ว่าคุยกับลูกค้าว่าอยากให้มันมีส่วนที่สามารถแบ่งกั้นแอร์ระหว่าง2ห้องแล้วก็กันเสียงได้ด้วยนะครับตรงนี้ผมก็ทำเป็นประตูมิเนียมนะครับก็คือเต็มบานเลยครับข้างๆก็จะมีคิ้วที่เป็นโทนสีดำนะครับตรงนี้เหตุที่ผมเลือกประตูที่เป็นอลูมิเนียมสีดำเนี่ยก็เพราะว่าให้มันลิงก์กับประตูสีดำของทาง SCG ที่ทำมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับไซส์มันจะกว้างกว่าโซนนู้นตรงนี้ผมก็เลยทำเป็นประตูบานเปิดคู่ส่วนโซนนู้นเนี่ยผมก็เลยทำเป็นประตูบานเปิดเดี่ยวนะครับโดยที่ผมจะมีแบ่งเส้นตรงกลางนะครับให้มันลิงก์กันเข้ากับสไตล์ของเรานะครับเดี๋ยวตามผมไปชมห้องกินข้าวกันนะครับ ผมพามาชมห้องกินข้าวนะครับพอเราได้ปิดประตูตัวอลูมิเนียมสีดำตรงนี้แล้วนะครับเพื่อแบ่งกั้นห้องตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนอีกห้องหนึ่งเลยนะครับโต๊ะกินข้าวนะครับจะเป็นไม้จริงจากร้าน Wooden นะครับตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวเบนช์ยาวตัวนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะนั่งได้ 8-10 ที่นั่งเลยนะครับเก้าอี้ 6 ตัวตรงนี้นะครับก็จากร้าน In the Room นะครับพอมันเป็นโซนห้องประมาณนี้แล้วที่ตรงนี้มันมีพื้นที่เหลือนะครับก็ลูกค้าก็เอาตัวเปียโนที่ลูกชายเล่นนะครับมาไว้โซนนี้แทนนะครับตรงนี้ก็สามารถเล่นได้จริงนะครับเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับเวลานั่งกินข้าวก็มาเล่นตรงนี้เพลินๆได้นะครับ มาดูตู้ฝั่งนี้นะครับ ตู้ฝั่งนี้เนี่ยผมก็ออกแบบเป็นตู้ไว้โชว์ของวางหนังสือวางของตกแต่งได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมใช้ลามิเนตตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ Hazelnut Cherry ก็คือตัวเดียวกับโซนรับแขกตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ด้านล่างเนี่ยผมก็ทำเป็นบานกดกระเด้ง สามารถเก็บของต่างๆได้นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นชั้นที่มีไฟ LED ซ่อนอยู่นะครับ ชั้นบนสุดก็จะมีแอร์นะครับ งาน Design ก็จะเป็นเหมือนเป็นระแนงเว้นร่องใหญ่ ๆ ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะไม่มี ชั้นอะไรนะครับ ก็คือเพื่อให้แอร์มันออกทั้งบนทั้งล่างแบบนี้ได้เลยนะครับ ผมพามาดูทีวีตรงนู้นนะครับ ทีวีตรงนี้นะครับก็จะเป็นโทนสีเทาอ่อนเดียวกับรับแขกตรงนู้นเลยนะครับ งาน Design ก็จะมีความโค้งนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นลิ้นชักสามารถเก็บของได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นบานเก็บของ ตรงนี้ถึงจะเป็นบ้านนะครับ แต่ก็ควรมีที่เก็บของให้เพียงพอด้วยนะครับ ผมก็ทำลิ้นชักกับหน้าบานสามารถเก็บของได้ทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานหินนะครับ ตรงนี้จะไม่ใช่หินอ่อนตัวเดียวกับตรงทีวีละ ตรงนี้จะเป็นหินสังเคราะห์นะครับ ชื่อว่า Ariston White ก็เป็นโทนสีขาวที่แบบมีลายค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ให้มันดูเข้ากันกับโซนตู้นี้ทั้งหมดนะครับ ตรงกลางผมก็จะทำเป็นทีวีนะครับ ก็สามารถกินข้าวแล้วมองทีวีตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะมีปลั๊กเผื่อให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เผื่อเราวางแบบลำโพง หรือวางแบบเครื่องอะไรต่างๆ ไว้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถวางแล้วก็ดูทีวีตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมพามาชมจุดสุดท้ายของห้องนี้นะครับ ก็คือโคมไฟนะครับ โคมไฟตัวนี้ผมว่าถือเป็นไฮไลท์ของห้องนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโคมไฟที่แบบผมดูแล้วมันนวลตาและแบบสบายตามากเลยนะครับ โคมไฟตัวนี้ก็จาก Lordes เช่นเดียวกันนะครับ ชื่อรุ่นว่า Volume ตัวนี้ไซส์ 29 เซนนะครับ จะเห็นได้ว่าความกว้างเนี่ยมันประมาณ 29 เซน และมันเป็นทรงกลมนะครับ จุดเด่นของ Lordes ที่ผมบอกนะครับ มันเป็นการเป่าแก้วนะครับ จะเห็นว่าอันนี้มันไม่ได้เป่าแบบเป็นกลม 100% นะครับ มันจะแบบออกมนๆนะครับ ผมว่ามันดูสวยดีนะครับ จุดเด่นของไฟ Volume ตัวนี้นะครับ เขาออกแบบมาเพื่อให้แสงสว่างในพื้นที่ 360 องศาเลยนะครับ โดย Volume เนี่ยจะกระจายลำแสงอย่างสม่ำเสมอในทุกทิศทาง สร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและกลมกลืนให้กับห้องของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนชั้นล่างกันต่อนะครับ ผมพามาชมห้องนอนชั้นหนึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนของพ่อแม่นะครับ ที่เอาไว้อยู่ชั้นหนึ่งตรงนี้เลย จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเตียงไซส์3ฟุตครึ่งนะครับ 2 เตียงจากร้าน In The Room นะครับ เป็นโทนสีเข้มๆหน่อยนะครับ ไปทำจากไม้ประมาณนี้เลยนะครับ ห้องนี้นะครับ โทนสีทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่หัวเตียงตู้เสื้อผ้านะครับ จะเป็นโทนสีเดียวกันนะครับ ชื่อว่า TOA 8795 Mauve Pearl นะครับตัวนี้ก็จะให้ออกสีครีมๆนะครับ ผมก็เลยเลือกผ้าม่านผ้าปูเตียงที่เป็นสีเดียวกันนะครับ สีครีมๆด้านล่างนะครับ ผมจะเบรกด้วยงานไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานฟอร์ไมก้านะครับ 5486 NT ชื่อรุ่นว่า Classic Walnut ก็จะเป็นสีที่แบบอ่อนลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีที่เด่นชัดเนี่ยก็จะเป็นลายเส้นประมาณนี้เลยนะครับ ข้างๆผมก็จะมีไฟอ่านหนังสือให้ซ้ายขวานะครับ ตอนแรกที่ออกแบบเนี่ย ตัวเตียงนะครับ ก็จะขยับมาซ้ายขวาแยกออกจากกัน ตรงนี้ก็สามารถขยับซ้ายขวาออกจากกัน หรือว่าจะมาชนกันเป็นเตียงไซส์ตัวนี้ 7 ฟุตก็ได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมได้ออกแบบก็คือตัวไฟ LED นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟที่แบบเหมือน uplight นะครับส่องขึ้นเห็นผนังตัวนี้ที่ออกแนว Classic นะครับ ด้านหลังสองข้างเนี่ยจะเห็นว่าระดับไม่เท่ากันเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยด้านหลังของ SCG โครงการเดิมนะครับ ที่เขาทำเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ เราก็สามารถเปิดตรงนี้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ก็สามารถเปิดช่องหน้าต่างตรงนี้เพื่อระบายอากาศ แล้วก็เอาแสงเข้ามาในห้องตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านหลังผมก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับที่ 4 บานสามารถเก็บของได้ โดยที่จะเป็นโทนสีครีม แล้วก็จะตัดด้วยมือจับที่เสาะร่อง แล้วก็จะเป็นไม้ Classic Walnut ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมชั้น 2 กันต่อนะครับ ก่อนที่ผมจะพาไปชมชั้น 2 นะครับ ผมพามาชมพื้นตรงนี้ก่อน พื้นตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าชั้น 1 กับชั้น 2 เป็นไม้จริงนะครับ แต่ว่าชั้น 1 เนี่ยจะเป็นพื้นไม้มะค่านะครับ สีมันจะออกแดงๆหน่อย พื้นไม้สักเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่บันไดเลยนะครับ ราวบันไดไปจนถึงพื้นชั้น 2 ลองดูเปรียบเทียบสีกันจากตรงบันไดกับพื้นเนี่ยสีมันจะต่างกันหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวตามผมขึ้นไปชมข้างบนต่อนะครับ ผมพามาชมโซนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือน foyer นะครับ เอาไว้แจกจ่ายไปยังห้องนอนต่างๆ เราจะใช้เป็นฟิตเนสในอนาคต เป็นนั่งดูทีวีตรงนี้ก็ได้นะครับ ห้องขวามือนะครับก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ ส่วนห้องซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนของลูกชาย 2 คนนะครับ ภาพรวมนะครับ โทนสีก็จะล้อมากับชั้นล่างเลยนะครับ ก็คือ TOA 8324 Silver Stream นะครับ ตรงนี้ก็จะล้อขึ้นมาตั้งแต่ตรงโถงขึ้นมา แล้วก็ผนังตรงชั้น 2 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้งาน Design ก็จะมีคิ้วต่างๆ ที่เราเล่นที่แบบให้มันเข้ากันกับสไตล์ Modern Classic นะครับมาดูด้านหลังผมนะครับ ไฟตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟตรงโถงบันได ตรงนี้จากร้าน Y Factory นะครับ ผมไม่อยากให้มันโดดเด่นเกินไปนะครับ เพราะว่าไฮไลท์จริงๆเนี่ยจะเป็นไฟที่อยู่ตรงโถงตรงนู้นนะครับ ผมพามาดูโซนพาร์ทตรงนี้นะครับ โซนพาร์ทตรงนี้เนี่ยผมก็ออกแบบให้หันหน้าออกนอกบ้านนะครับ ตรงนี้ผมแบ่งเป็น3 step ด้วยกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นลามิเนตลายไม้นะครับ รวมถึงฐานด้านล่างด้วย ลามิเนตตัวนี้จะแตกต่างจากโซนอื่นนะครับ ผมจะใช้ Formica T116NT TU All Over นะครับ ตรงนี้จะเป็นลามิเนตลายไม้ที่สีค่อนข้างเข้มหน่อย แล้วก็จะมีลายไม้ที่ค่อนข้างชัดนะครับ ผมทำออกมาก็จะมีลิ้นชักนะครับ สามารถเก็บของได้ ก็ตั้งแต่ด้านล่างด้านบนนะครับ ก็คือเก็บได้ทุกชั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้สามารถเก็บของได้ ด้านหลังตรงนี้มันเป็นเสานะครับ ผมก็เลยต้องแบบมีซ่อนเสาโดยการทำตู้แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าผมทำโครงทั้งหมดเลยนะครับ เวลาเดินเนี่ยมันก็จะไม่ชนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้ที่ผมทำล้อขึ้นมากับตู้ฝั่งนี้นะครับ ให้มันขนาดเท่ากันนะครับ โดยที่ทำเป็นตู้เก็บของแล้วก็ด้านบนจะมีแอร์นะครับ จุดนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคมไฟที่ผมบอกว่ามองจากข้างล่างก็ได้อีก feel หนึ่งนะครับ พอมองด้านข้างนะมันก็ได้อีก feel หนึ่ง จุดเด่นของเขานะครับ ก็คือการเป่าแก้วที่กลมเนียนแล้วก็สวยนะครับ ด้านหลังนะครับที่ผมบอกว่ามันเป็นผนังที่เป็นลายไม้ที่ล้อขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นเต็มแผ่นประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนกรอบที่แบบด้านซ้ายขวาเป็นสีเทาอ่อน แล้วก็ตรงกลางเป็นสีไม้เข้ม จะเห็นได้ว่าหน้าต่างตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ติดม่านหรือทำอะไรเลยนะครับ ที่ผมคิดเนี่ยก็คือมันจะบังความสวยของลามิเนตลายไม้ตัวนี้นะครับ ผมก็เลยคุยกับลูกค้าว่าตรงนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นติดฟิล์มแทนนะครับ ตัวนี้เป็นฟิล์มใสที่กันร้อนนะครับ แล้วก็สามารถมองวิวข้างนอกได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของห้อง Master Bedroom กันต่อนะครับ ผมพามาอยู่ในห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่เนี่ยผมก็จะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือเป็นโซนตู้เสื้อผ้านะครับ จะกั้นด้วยผนังที่เป็นตู้เสื้อผ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นโซนที่เป็นที่นอนนะครับ ภาพรวมของห้องนะครับ ผมจะใช้โทนสีเทานะครับ TOA 8322 Elegant Excelsior นะครับ ตัวนี้จะเป็นโทนสีเทาที่สีค่อนข้างเข้มหน่อยนะครับ ก็จะใช้โทนประมาณนี้ทั้งห้องเลยนะครับ ทั้งตู้เสื้อผ้าผนังและโซนทีวีนะครับตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับ ผมอยากให้มันแตกต่างจากจุดอื่นนะครับ ก็คือมันจะเป็นกระจกสีชาดำนะครับ ประมาณนี้เลย คือถ้าเราไม่เปิดไฟนะครับ มันก็จะไม่เห็นของข้างในเลยนะครับ พอเราเปิดไฟเนี่ยมันก็จะเห็นของข้างใน แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้แบบเห็นแบบเต็มที่ 100% นะครับ ขอบอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ ผมใช้เป็นสี rose gold นะครับ ก็จะสีประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นบานเปิดคู่ที่เข้ากันทั้ง4บานนะครับผมพามาชมโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่เป็นบานทึบนะครับ ก็คือเราจะเก็บเสื้อผ้าที่แบบไม่สวยหรือไม่อะไรเนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ หน้าบานตัวนี้นะครับก็จะเป็นงานพ่นสีนะครับ ผมก็จะใช้ TOA 8322 นะครับ ก็คือตัวเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานเซาะร่องนะครับร่องที่เป็นเต็มร่องเล็กแล้วก็ร่องใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ บานคู่นี้นะครับ ผมใช้เป็นกระจกบานเต็มเลยนะครับ เหตุผลที่อยู่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นบานที่อยู่หน้าห้องน้ำพอดีนะครับพอเราออกจากห้องน้ำเนี่ยเราก็สามารถส่องกระจกเต็มบานตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมโซนที่นอนตรงนู้นนะครับ ผมพามาชมโซนห้องนอนนะครับก็ภาพรวมอย่างที่ผมบอกนะผมใช้สีเทานะครับก็จะมีแค่หัวเตียงนะครับที่ผมจะเบรกด้วยงานไม้สีเข้มนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลามิเนตลายไม้ที่เป็นสีเข้มแล้วก็มีตาไม้ค่อนข้างชัดเลยนะครับตัวนี้จะใช้ Formica 7188 NT ชื่อรุ่นว่า Lincoln Walnut นะครับก็ตัวนี้นะผมก็จะมีการเซาะร่องนะครับเล่น Design ประมาณนี้เลยจะมีแค่หัวเตียงซ้ายขวานะครับที่ผมจะเซาะร่องนะครับให้มันถี่ๆกันประมาณนี้นะครับโดยที่หัวเตียงเนี่ยผมก็จะใช้เป็นงานผ้าบุนะครับเป็นโทนสีเทาที่เข้ากับห้องนะครับซ้ายขวาผมจะมีไฟด้วยอันนี้จากร้าน Y Factory นะครับแล้วก็โซฟากับเตียงนะครับก็จะใช้จาก Lifestyle Furniture นะครับ Natuzzi Edition นะครับเหมือนกับตัวข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาหนังไซส์ประมาณ1.88 เมตรนะครับก็เอาไว้นั่งดูทีวีนะครับบางทีเราไม่อยากนอนดูทีวีแล้วก็มานั่งตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็สามารถปรับข้างในตรงนี้ได้นะครับปรับขาได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะปรับด้านหลังที่เอาไว้พิง รองคอตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็จะเป็นไซส์เล็กกว่าข้างล่างนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเตียงไซส์6ฟุตนะครับที่เป็นโทนสีเทาที่เข้ากับหัวเตียงที่เราเลือกไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมโซนทีวีตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดไฟตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้จะมีไฟซ่อนตามหลืบต่างๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟ ผมพามาชมตรงกลางนะครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับเอาไว้รองรับทีวีจอใหญ่นะครับตรงนี้ด้านหลังก็จะเป็นผนังหินอ่อนนะครับไว้วอลกัสก็คือตัวเดียวกับทีวีด้านล่างนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นคนละ slab กันนะครับลายมันก็จะลายเฉียงประมาณเดียวกันเลยนะครับด้านบนผมก็จะมีแอร์นะครับที่วางไว้อยู่ตรงกลางห้องเลยก็สามารถ เป่าลงมาข้างล่างหรือเป่าลงมาด้านหน้าตรงที่นอนตรงโซฟาตรงนี้ได้เลยนะครับข้างล่างนะครับผมก็จะมีซ่อนไฟแล้วก็จะมีช่องวางของก็จะมีลิ้นชักเก็บของนะครับ ด้านซ้ายมือผมทำเป็นโต๊ะทำงานนะครับหรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ผมจะมีลิ้นชักไว้ให้นะครับด้านบนจะเป็นชั้นวางของแล้วก็จะเป็นตู้เอาไว้เก็บของด้านบนนะครับแล้วก็จะเห็นว่าห้องนี้นะครับผมมีการเล่นคิ้วบัวด้านบนนะครับวิ่งรอบห้องเลยนะครับผมพามาชมตู้ข้างๆตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตู้ตรงนี้เนี่ยลูกค้าเขา request ว่าอยากได้ที่มีตัวล็อกกุญแจนะครับก็คือมีทั้งลิ้นชักทั้งบานเปิดที่เป็นตัวล็อกเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นงาน top หินอ่อนเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นผนังโล่งๆนะครับจริงๆแล้วผมก็ซ่อนที่เป็นบานเลื่อนนะครับจริงๆตรงนี้มันเป็นหน้าต่างนะครับสามารถเปิดแล้วก็เอาแสงเอาลมถ่ายเทอากาศตรงนี้ได้เลยนะครับพอเราจะนอนนะครับเราก็เลื่อนตรงนี้มาปิดนะครับ ตรงนี้ก็จะทึบซะยิ่งกว่าม่านอีกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของห้องนอนลูกกันต่อนะครับ ผมพามาอยู่ในห้องลูกชายคนโตนะครับ อันนี้คือโจทย์ที่คุยกับเขาตั้งแต่ตอนแรกเลย คือเขาอยากได้เป็นโทนสีเข้มๆนะครับ ห้องนี้ผมจะใช้ 2 เฉดสีด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นโทนสีเทาเข้มเลยนะครับ 1 ก็คือสีผนังรอบห้อง สีตู้เสื้อผ้านะครับ ผมจะใช้ TOA 8310 Shady Press นะครับ ส่วนสีฟ้านะครับ ผมจะใช้ TOA 8312 Gothic Grey นะครับ ส่วนงานหัวเตียงนะครับ ผมก็ได้ออกแบบเป็นระแนงไม้สีเข้มเลยนะครับตัวนี้ผมใช้ Formica 8848 NT Blacken Legno นะครับ ก็จะมีตั้งแต่หัวเตียง ตู้หนังสือ ตู้เก็บของนะครับ แล้วก็มาดูที่ช่องนะครับ ช่องหัวเตียงตรงนี้นะครับ จะเป็น Formica DH005 Brush Bronze Tone นะครับ จะเห็นได้ว่าลาย Brush Bronze Tone นะครับ จะแตกต่างกับสีที่เป็น Gold Tone ด้านล่างตรงทีวีนะครับ ตัวที่เป็น Texture นะครับ ก็จะเป็น Hairline นะครับ ที่เป็นลายประมาณนี้เหมือนข้างล่างนะครับ ตรงนี้ผมก็จะซ่อนไฟเอาไว้นะครับ ตรงนี้จะวางของวางหนังสือ วางโทรศัพท์ แล้วก็ชาร์จกับปลั๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเตียงนะครับ เตียงตัวนี้ใช้ของ Lifestyle Furniture นะครับ ชื่อรุ่นว่า Chemlist นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมผ้าม่านตรงนู้นกันต่อนะครับ เนื่องจากห้องนี้เป็นโทนสีเทาเข้มทั้งหมดนะครับ ผ้าม่านเนี่ยผมก็เลยเลือกใช้เป็นโทนแบบสีเทาเข้มเลยนะครับ เวลาเราปิดเนี่ยก็จะทึบ 100% เลย ส่วนม่านโป่งเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้เป็นโทนสีขาวนะครับ ผมจะใช้เป็นโทนสีที่มีความอมเทาหน่อยนะครับ ให้มันเข้ากับห้องแล้วก็เข้ากับสไตล์ของห้องนี้นะครับ ผมพามาชมโซนทำงานกันต่อนะครับ ทำงานเนี่ยก็ต้องคุยกับลูกค้าว่าตรงนี้เนี่ยต้องการโต๊ะไซส์เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมคุยมาแล้ว ผมก็เลยออกแบบช่องออกแบบชั้นให้มันพอดีกันนะครับ ตรงนี้ก็แค่ยกลอยตัวมาวาง ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานที่สามารถปรับความสูงได้ ที่สามารถยืนก็ได้หรือนั่งก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมลองปรับให้ดูนะครับ มันก็สามารถปรับขึ้นได้ ปรับลงได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสูงของที่นั่ง หรือว่าการเปลี่ยนอิริยาบถต่างๆนะครับในการทำงาน เดี๋ยวผมจะพาไปชมโซนตู้เก็บของตรงนี้นะครับ ผมพามาชมตู้เก็บของตรงนี้นะครับ เนื่องจากตรงนี้เนี่ยพื้นที่มันไม่ได้ลึกนะครับ ผมก็เลยทำได้แค่ประมาณตู้เก็บของทำตู้เสื้อผ้าไม่ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็ใช้ลามิเนตตัวเดียวกับหัวเตียงเลยนะครับ เป็นโทนสีเข้ม ข้างๆผมก็มีการเข้าโค้งแบบนี้นะครับ เวลาเดินเตะก็จะไม่ชนไม่เจ็บนะครับ แล้วก็ด้านหลังผมเนี่ยจะเป็นกระจกบานเต็มนะครับ ก็คือจะอยู่หน้าห้องน้ำเลย เวลาเราส่องก่อนที่เราจะ ไปข้างนอกนะครับ แล้วก็มาส่องตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็แต่งตัวแล้วค่อยเดินออกไปข้างนอก เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนสุดท้ายนะครับ ห้องนอนลูกชายคนเล็กนะครับ ผมพามาชมห้องนอนสุดท้ายนะครับ เป็นห้องนอนลูกชายคนเล็กนะครับ ห้องนี้เนี่ยจริงๆแปลนมันก็จะเหมือน mirror จากห้องนอนลูกชายคนโตเลยนะครับ จะมีตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของโต๊ะทำงาน แล้วก็จะมีหัวเตียงนะครับอยู่ฝั่งนี้ ก็ตรงนี้นะครับโทนสีภาพรวมจะเป็นโทนสีอ่อน แล้วก็ใช้ไม้สีอ่อนนะครับ โทนสีภาพรวมเนี่ยผมจะใช้ TOA 8323 ชื่อว่า Clear Frost นะครับ ส่วนงานลามิเนตลายไม้นะครับ ผมก็จะใช้ Formica 9437 D8 Toffee Blackwood นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้โทนสีอ่อนนะครับ เตียงตัวนี้จาก In the Room นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโทนสีไม้อ่อนนะครับ ให้เข้ากับหัวเตียงที่เป็นลามิเนตสีอ่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Inside Interior EP นี้ที่ผมพามาชมบ้าน SCG Heim งานนี้ผมมาคุยกับลูกค้าตั้งแต่ตอนเริ่มสร้างบ้านเลยนะครับ จนผมมาถ่ายคลิป 50% จนตอนนี้เสร็จ 100% สวยงามแล้วนะครับ ใครชอบคลิปแนวนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Ballsilver Interior and Design แล้ว EP หน้าผมจะพาไปชมงานบ้าน งานคอนโด หรืองานตกแต่งอะไร ตามผมไปชมใน EP หน้าขอบคุณครับ